กลับมาอยู่กับช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ โดยในวันนี้เป็นการถ่ายทำฉากดราม่าของเรื่อง งานนี้เหล่านักแสดงจึงต้องเตรียมตัวก่อนเข้าฉากกันอย่างเต็มที่ แต่ละคนจะเป็นยังไงกันบ้างตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ดีครับ แอค Channel อยากจะบอกท่านผู้ชมว่า วันนี้ตากล้องมาสายครับผม อย่าตัดออกนะ ผมล้อเล่นครับ ตากล้อง Act Channel ตรงเวลาทุกคนครับ
เราอะมากี่โมง
อะไรนะครับ
เรามากี่โมง
วันนี้ออกจากคอนโด ตีห้าสิบห้าครับผม แล้วรถมารับ ตอนนั้นออกมาหลับ แต่ตอนนี้ไปทำงานนะครับไป
เรานั่งเรานั่งรออยู่แล้วเราเห็นเนี่ยเราเห็นก็ ลุกเลยเนี่ยตำรวจเจ้าของคดีประมาณนี้
ตำรวจมาอย่างนี้
อ่าจะอย่างนี้
สุดท้ายอยู่อย่างนี้
โตโน่ตอน อ่า อันนี้ในฐานะก็เป็นน้อง
นี่เขาน้องเขาต้องเอามาให้
น้องผู้เสียน้องคนตาย
อ้าวเข้าไดหรอก ใช่ไหม
ปืน
อ่ายื่นให้เอาเอาเฉพาะสมุดบันทึก
เนี่ยพอ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่โตโน่เขาจะจะจะดึงสมุดบันทึกออกไป
คล้ายๆกับว่าอันนี้เราเป็นเป็นเรื่องส่วนตัวแล้วมันเป็นสมุดบันทึกส่วนตัว อ่าบอกว่าผมว่าที่ รับยื่นให้โตโน่ไป อ่าเสร็จแล้วโน่ก็รับมาแล้วก็เดินเดิน มันเหมือนกับ เดินแล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อซีนต่อไปที่ตรงนู้น
ซีนนี้เป็นซีนดราม่าครับ พี่สาวผมตาย ปัญหาคือ ผมต้องร้องไห้นี่แหละครับ
แล้วเราเป็นคนร้องไห้ยากไหม
ถามว่าอ้นเป็นคนร้องไห้ยากไหม ชีวิตจริงไม่ค่อยร้องไห้หรอกครับ ถือว่ายากครับ แต่ต้องทำให้ได้ครับ ถามนางเอกของผมดีกว่า คุณพิงค์ครับผม คุณพิงค์ครับ
ค่ะจ๋า
วันนี้ มีซีนร้องไห้ด้วยเนี่ย
ใช
ยากไห่ม
ยากนะแต่เราไม่ต้องรอมันทะลุ
นี่การบัฟกันเบาๆผม
เราแค่น้ำตาคลอเธอไม่ต้องร้องอ่ะไม่เป็นไรไม่ยากอย่างที่คิด เราเธอทำได้จริงๆเทคเดียวผ่าน
ขอให้เป็นอย่างนั้นครับเทคเดียวผ่านครับผม เดี๋ยวรอดูรอดู ตอนนี้พี่ชายของผม ไปทำอารมณ์อยู่ข้างในครับ ถ้าตากล้องไปถ่ายได้ก็ไปเลยนะครับ
นี่คือทรัพย์สินของคุณละเวงที่รวบรวมได้ในที่เกิดเหตุครับ
ฉากเมื่อกี้เนี่ยคือเป็นฉากที่หลังจากที่ ระเวงตาย ครับคือว่าเราก็ตามมาที่โรงพยาบาลแล้วก็มา มาเพื่อมาเอา ของของเขากลับบ้านของที่เขาติดตัวไว้ประจำอะไรเงี้ยครับ แล้ว และเหตุการณ์คือสิ่งที่ จริงๆมันต้องเป็นเราอะ จริงๆงานวันนั้นเนี่ยเราต้องไป แต่ที่เราไม่ได้ไปเพราะว่า เราไปดูเรือนหอ จะเซอร์ไพรส์เขา แล้วมาเกิดเรื่องนี้ขึ้นมันก็เป็นสิ่งที่ตัวละครมัน ผมว่าเป็นใครก็คง คงทำอะไรไม่ถูกอ่ะแล้วมันไม่ใช่เป็นซีนที่ ที่เข้ามาเพื่อจะตั้งใจจะร้องไห้มันเป็นซีนของ อารมณ์คนจริงๆที่มันเกิดขึ้นเราไม่รู้หรอกว่ามันจะ ว่ามันจะผมยังจำไม่ได้เลยว่าตอนผมทำอะไรไปบ้างแต่ว่ารู้แค่ว่า ถ้าลองลองคนดูแฟนๆทุกคนคนที่ฟังผมอยู่ลองนึกสภาพดูว่า เรามีคนที่เรารักที่สุดอะ เป็นหัวใจเราอะ ผมว่าทำใจลำบาก <laughs> ครับยังไงเดี๋ยวรอลองติดตามดูนะครับ
ว่าพี่ๆเก็บไว้ดีกว่า ก็เมื่อกี้ น่าจะเห็นแล้วนะว่าซีนลมมันยากขนาดไหนครับไอไอเราก็ไม่เคยร้องไห้ได้ขนาดนี้คือในชีวิตจริงของผมเนี่ย ร้องไห้ยากมากเลยครับถ้าเกิดว่าไม่ไม่มีอะไรเกี่ยวกับคุณพ่อคุณแม่ ผมจะร้อง ไม่ได้เลยใน character ของอรชุนเขาไม่เหลือใครแล้วจริงๆ เขาในชีวิตเขาเขาเหลือแค่พี่สาวแค่คนเดียวเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เขาเนี่ยไม่อยู่แล้ว พี่ระเวงก็เหมือนคุณพ่อทางและก็ทางคุณแม่ สำหรับตัวอรชุนคือผมคิดว่า ผมทำครั้งนี้เต็มที่แล้ว
อามาเตรียมตัวนะครับเตรียมตัว
ต้องถึงว่า นั่งใกล้ๆ
Action.
เราก็รู้ได้ไงพี่เองดี ไม่ได้ขนาดเดียวตายได้ยังไงอ่ะ ไม่แน่ตอนนี้พี่เองก็อยู่กับพวกเราก็ได้อ่ะ บอกไม่ได้เลยพี่ยังไปอ่ะ
ได้เห็นบรรยากาศเบื้องหลังของกองละครเรื่องหัวใจมีเงากันไปแล้วนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นละครอีกหนึ่งเรื่องที่น่าติดตามมากๆเพราะว่าได้นักแสดงมากฝีมือหลากหลายท่านมาร่วมแสดงในละครเรื่องนี้ครับและที่สำคัญอยากให้เป็นกำลังใจให้กับนักแสดงหน้าใหม่อย่างหนุ่มอ้นกรกฎกันด้วยนะครับ วันนี้หมดเวลาของรายการตามติดชีวิตดาวแล้วครับคุณผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารหรือว่าร่วมสนุกกับกิจกรรมของทางรายการของเราได้นะครับเพียงแค่เข้า Facebook search คำว่าตามติดชีวิตดาวเป็นภาษาอังกฤษกดไลค์นะครับก็จะสามารถเข้าร่วมสนุกในแฟนเพจของเราได้แล้วครับตอบคำถามทาง เอส เอ็ม เอส นะครับคุณผู้ชมสามารถส่งมาได้ที่หมายเลข สี่หกสี่สองห้าห้าห้า นะครับแล้วกลับมาพบกับรายการของเราได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ในเวลาดีๆแบบนี้นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับลาไปก่อนสวัสดีครับ